สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยา ดาราพันธ์ จะมานำเสนอภาพรวมของบริษัท โกลบอล คอนเน็คชั่น จำกัด มหาชนค่ะ โดยมีข้อมูลทั่วไปของบริษัทดังนี้ บริษัท โกลบอล คอนเน็คชั่น จำกัด มหาชน เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ อยู่ในหมวดหมู่อุตสาหกรรมปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ นโยบายและภาพรวมของการประกอบธุรกิจ บริษัท โกลบอล คอนเน็คชั่น จำกัด มหาชน เป็นตัวแทนจำหน่ายวัตถุดิบที่เกี่ยวเนื่องกับพลาสติกและปิโตรเคมี รวมถึงสารเติมแต่งที่ใช้ในกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์พลาสติกและปิโตรเคมีอื่น โดยบริษัทเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าให้กับบริษัทชั้นนำ ทั้งในด้านกำลังการผลิตและเทคโนโลยี จากภายในประเทศและต่างประเทศรวมกันกว่า 30 บริษัท ดำเนินธุรกิจทางการตลาดและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ของกลุ่มปตท. ซึ่งดำเนินธุรกิจพลังงานและปิโตรเคมีอย่างครบวงจร เป็นรายใหญ่ของประเทศไทย และผู้ผลิตสากล ทำให้บริษัทเป็นบริษัทไทยที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทผู้ผลิตเม็ดพลาสติก สารเติมแต่ง และเคมีภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมพลาสติกและปิโตรเคมีที่หลากหลายที่สุดในประเทศ โดยบริษัทก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 กันยา 2537 ด้วยทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท โดยเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ในวันที่ 1 เมษายน 2538 โดยกลุ่มก่อตั้งมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมพลาสติกจนถึงปัจจุบันมากกว่า 30 ปี ด้วยประสบการณ์ของทีมผู้บริหารเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้บริษัทมีผลกำไรอย่างต่อเนื่อง โดยบริษัทแบ่งหน่วยธุรกิจออกเป็น 3 หน่วยธุรกิจ ได้แก่ หน่วยธุรกิจคอมโมดิตี้โพลิเมอร์ หน่วยธุรกิจสเปเชียลตี้แอนด์เอนจิเนียริ่งโพลิเมอร์ และหน่วยธุรกิจสเปเชียลตี้เคมีคอล อินเทอร์มีเดียต แอนด์แอดดิทีฟ โครงสร้างรายได้ระหว่างปี 2560 ถึง 2562 โครงสร้างรายได้ของบริษัทจะแบ่งหน่วยธุรกิจออกเป็น 3 หน่วยธุรกิจ โดยหน่วยธุรกิจหน่วยที่ 1 จะมีร้อยละของรายได้อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 53 ถึง 51 หน่วยธุรกิจที่ 2 อยู่ที่ร้อยละ 46 ถึง 48 และหน่วยธุรกิจที่ 3 จะอยู่ที่ร้อยละ 1 โดยในปี 2562 มีรายได้รวมจากการขายอยู่ที่ 3,610 ล้านบาท โดยมีอัตราการเติบโตของรายได้อยู่ที่ 1% เมื่อเทียบกับปีก่อน แนวโน้มภาวะอุตสาหกรรม และสภาพการแข่งขันในอนาคต เนื่องจากบริษัท โกลบอล คอนเน็คชั่นส์ จำกัด มหาชน เป็นตัวแทนจำหน่ายวัตถุดิบของผู้ผลิตในอุตสาหกรรมพลาสติกและปิโตรเคมีเป็นหลัก ดังนั้น ยอดขายของบริษัทจะมีความเกี่ยวโยงกับอุตสาหกรรมพลาสติกและปิโตรเคมีโดยตรง ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม บริษัทได้เรียบเรียงและสรุปภาวะอุตสาหกรรมพลาสติกและปิโตรเคมีดังนี้ กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก ในภาพรวมปี 2562 คาดว่าดัชนีผลผลิตจะหดตัวร้อยละ 2.89 เมื่อเทียบกับปี 2561 โดยคาดว่าการส่งออกจะหดตัวร้อยละ 2.45 และการนำเข้าจะหดตัวร้อยละ 0.88 เนื่องจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัว และค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ในกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ในภาพรวมปี 2562 คาดว่าจะขยายตัวเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปี 2561 โดยดัชนีผลผลิตและดัชนีการส่งสินค้า ขยายตัวร้อยละ 1.80 และ 1.89 ส่วนราคาและมูลค่าการส่งออกยังคงได้รับแรงกดดันจากสงครามการค้า รวมถึงเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอย ปัจจัยเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ ปัจจัยเสี่ยง ความเสี่ยงจากการพึ่งพาซัพพลายเออร์หลักหรือผู้ผลิตน้อยราย ในอดีตบริษัทซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์รายหนึ่ง ซึ่งมีสัดส่วนสูงกว่าร้อยละ 50 ถึง 60 ของยอดซื้อทั้งหมด ต่อมาบริษัทได้ยุติบทบาทการเป็นตัวแทนจำหน่ายกับซัพพลายเออร์รายนั้น ส่งผลกระทบต่อรายได้และกำไรของบริษัทในระยะเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ในครั้งนั้นบริษัทประเมินความเสี่ยง และเตรียมความพร้อมโดยจัดหาสินค้าทดแทนได้ต่อเนื่อง ทำให้ผลกระทบน้อยลงได้ในระดับหนึ่ง ปัจจัยเสี่ยง ความเสี่ยงจากหนี้สูญของลูกหนี้การค้า บริษัทจำหน่ายสินค้าโดยให้สินเชื่อเกือบทั้งหมด ดังนั้นหากลูกหนี้การค้าของบริษัทกลายเป็นหนี้สูญจำนวนมาก อาจส่งผลต่อสภาพคล่องเงินทุนหมุนเวียน หรือผลการดำเนินงานของบริษัทได้ ปัจจัยเสี่ยง ความเสี่ยงทางด้านอัตราแลกเปลี่ยน บริษัทมีการสั่งซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์ทั้งในและต่างประเทศ โดยส่วนใหญ่ของสินค้าเกรดพิเศษนั้น จะสั่งซื้อซัพพลายเออร์จากต่างประเทศ ซึ่งซื้อขายเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเกือบทั้งหมด ในปี 2562 บริษัทซื้อสินค้าในสกุลเงินต่างประเทศประมาณ40% ของยอดสั่งซื้อทั้งหมด ซึ่งหากอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่อสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีความผันผวน อาจทำให้มีผลกระทบต่อกำไรของบริษัทได้มาก นโยบายการบัญชีที่สำคัญ บริษัทให้ความสำคัญกับการรับรู้รายได้ ขายสินค้า รายได้จากการขายสินค้ารับรู้เมื่อบริษัทได้โอนอำนาจควบคุมในสินค้าให้แก่ลูกค้าแล้ว กล่าวคือเมื่อมีการส่งมอบสินค้า รายได้จากการขายจะแสดงตามมูลค่าที่ได้รับหรือคาดว่าจะได้รับสำหรับสินค้าที่ได้ส่งมอบหลังหักประมาณการสินค้ารับคืนและส่วนลด โดยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม นโยบายบัญชีที่สำคัญเกี่ยวกับลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าแสดงมูลค่าตามจำนวนมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ บริษัทบันทึกค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญสำหรับผลขาดทุนโดยประมาณที่อาจเกิดขึ้นจากการเก็บเงินจากลูกหนี้ไม่ได้ ซึ่งโดยทั่วไปพิจารณาจากประสบการณ์เก็บเงินและการวิเคราะห์อายุลูกหนี้ นโยบายการบัญชีเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือแสดงมูลค่าตามราคาทุน ตามวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก หรือมูลค่าสุทธิที่จะได้รับแล้วแต่ราคาใดจะต่ำกว่า นโยบายการบัญชีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน บริษัทบันทึกมูลค่าเริ่มแรกของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนในราคาทุน ซึ่งรวมต้นทุนการทำรายการ หลังจากนั้น บริษัทจะบันทึกอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนด้วยราคาทุนหักค่าเสื่อมราคาสะสมและค่าเผื่อการด้อยค่าถ้ามี ค่าเสื่อมราคาของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนคำนวณจากราคาทุนโดยวิธีเส้นตรงตามอายุการใช้งานโดยประมาณ 30 ปี ค่าเสื่อมราคาของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนรวมอยู่ในการคำนวณผลการดำเนินงาน โครงสร้างงบการเงิน เราจะวิเคราะห์ 3 งบด้วยกัน ได้แก่ งบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ และงบกระแสเงินสด งบแสดงฐานะการเงิน การวิเคราะห์โดยใช้วิธีแนวตั้ง จะทำให้เราเห็นได้ว่า บริษัทมีอัตราลูกหนี้และสินค้าคงเหลือมากกว่าครึ่งของสินทรัพย์รวม เนื่องจากบริษัทมีการจำหน่ายสินค้าโดยให้สินเชื่อเกือบทั้งหมด และมีการจัดเก็บสินค้าสำเร็จรูปจำนวนมากเพื่อรอการจำหน่ายในต่อๆไป ในส่วนของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น จะเห็นได้ว่า โครงสร้างการจัดหาเงินทุนของบริษัทส่วนมากมาจากหนี้สินคิดเป็นร้อยละประมาณ 60% และส่วนที่เหลือมาจากส่วนของผู้ถือหุ้น โดยการจัดหาเงินทุนที่เป็นหนี้สินส่วนมากในร้อยละ 40% จะเป็นเงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ จากการวิเคราะห์ Common Size บริษัทมีอัตราของต้นทุนอยู่ที่ราวๆ 92-94% เมื่อเทียบกับรายได้ จึงทำให้มีกำไรขั้นต้นอยู่ที่อัตราส่วนประมาณ 6-7% และมีรายได้และค่าใช้จ่ายอื่น ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบ โดยทำให้กำไรสำหรับปีอยู่ที่ประมาณ 2-3% ต่อปี งบกระแสเงินสด จากการวิเคราะห์ บริษัทมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี ซึ่งเกิดจากกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานที่มีการไหลเข้าในทุกๆปี ในขณะที่กิจกรรมลงทุนและกิจกรรมจัดหาเงิน มีการไหลออกอย่างเป็นเหตุเป็นผลในการประกอบธุรกิจ ดิฉันขอจบการนำเสนอข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ